คุณบังอาจมากเลยนะ คุณขึ้นมานอนอยู่กลางโต๊ะกินข้าวเลยนะ คุณออสติน คุณมีที่นอนเยอะแยะมากมายก่ายกอง คุณเลือกที่จะมานอนบนโต๊ะเนี่ยนะ ฮะ คุณยิ่งใหญ่มาจากไหน คุณออสติน โอ้ยเงียบไหล นี่ที่ประจำ <laughs> ที่นอนประจำ <laughs> นี่แหละ รู้ซะมั่ง ไผเป็นไผ <laughs> ใช่ไหม รู้ซะมั่งที่ใคร <laughs> นี่แหละที่ประจำนี่ที่นอนประจำ จะที่นอนจะมี เบาะที่นุ่มราคาแพงขนาดไหน ก็สู้ตรงนี้ไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ สุดหล่อ ฮัลโหล <laughs> เอาละแมงงอดเริ่มตอดแล้วแมงงอดเริ่มตอดแล้ว หมุนเอาหมุน หมุนหน่อย หมุนหน่อยเร็วว้าว <laughs> เอาหมุนหน่อย หมุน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  หมุนหมุนหมุน <laughs> โอ้ยสบายใจเฉียบเลยนะ ข้างนอกลมแบบลม โอ้ย สุดยอด หนาว ท้องฟ้ามืดครึ้ม นอนเล่นหางตัวเองอยู่ในบ้านนี่แหละ ดีแล้ว หน้าแมวเอ้ย หน้าแมว ออสติน ออสติน สบายใจเลย มีความสุขไหม ฮะ นอนที่นอนนุ่มๆแล้วมันคันใช่ไหม มันคันคายใช่ไหม ฮะ ออสติน <laughs> เอ้า พูดด้วย ออสติน ฮัลโหล <laughs> ถามความรู้สึกหน่อย ถามความรู้สึกหน่อย ตอบหน่อย ตอบหน่อย โอ๊ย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 เอาเอาเอาไม่มีอะไรทำ เอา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  ไม่มีอะไรทำ เอาเล่นกับหางตัวเองนี่แหละ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครคบ ไม่คบใคร <laughs> โอ้ยสนุกใหญ่ละ โอ้ยสนุกจังเลยเล่นหางตัวเอง ที่นอนจะนุ่มขนาดไหนก็ไม่เหมือนตรงนี้ใช่ไหมออสติน เมนบอกครับ บุยไม่ตอบ ดีลาซะด้วย